ส้วมหรรษาตอนนี้พบกับนายตำรวจที่หน้าเหมือนเดอะร็อกยิ่งกว่าเดอะร็อกตัวจริงเสียอีก นักโทษแหกคุกที่ใช้ไหมขัดฟันในการแหก เบลบอยที่ได้รับมรดกจากแขกผู้มาเยือน ว้าว สวัสดีครับ ผมส้วมสุขพัฒน์โลวัชรินทร์นะครับ วิ
ส้วมหาอะไรอ่ะ
ส้วมหาสันครับส้วมหรรษาครับผม รายการที่พาทุกคนนะครับ มาปลดทุกข์เสริมสุขนะครับ กับข่าวที่น่าสนใจฮือฮาไปทั่วโลกนะครับ รับรองว่าข่าวทุกข่าวเนี่ยจะต้องมีสาระไม่มากก็น้อย เช่นเคยครับผม ข่าวแรกนะครับเป็นเรื่องของคนหน้าเหมือนครับ คุณเคยถูกทักไหมครับว่าคุณหน้าเหมือนใคร อย่างส้วมนะครับก็ถูกทักว่าหน้าเหมือนพักซอจุนเอยกงยูเอยนัมจูฮยอกเอยอะไรแบบนี้ครับไม่ต้องอ้วกครับเดี๋ยวเข้าข่าวแล้วครับ ข่าวแรกนะครับเป็นเรื่องราวของคนที่หน้าเหมือนเดอะร็อกมากๆครับ ซึ่งนายตำรวจประจำมอร์แกนเคาน์ตี้ในรัฐอลาบามาเนี่ยแหละครับเขามีนามว่าหมวดเอริกฟิลครับซึ่งหมวดเอริกฟิลเนี่ยก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ด้วยนะครับว่าผมเนี่ยชอบถูกทักว่าเป็นลูกของเดอะร็อกโอ้ยผมก็มองว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นคำชมอะนะเพราะว่าเหมือนกับเดอะร็อกก็เท่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าเกิดมีใครมาล้อผมเล่นเนี่ยจะถือว่าเออเป็นมุกตลกไปแล้วกันแต่ว่ายังไงก็ตามนะครับผมก็คือผมเดอะร็อกก็คือเดอะร็อกนะครับเราอะมีหนึ่งเดียวในโลกนะครับเพราะฉะนั้นอะเราจะมือเหมือนกันไม่ได้นะครับคุณผู้ชมคุณดูภาพสิคุณแยกออกไหมว่าคนไหนอ่ะคือตำรวจเอริกคนไหนคือเดอะร็อกเหมือนกันจริงๆเหมือนกันมากๆเลยนี่ชักกลัวแล้วเนี่ยถ้าเกิดไปเดินท้องถนนน่ะเดี๋ยวแบบมีคนแบบมาพูดภาษาเกาหลีใส่ว่าโอ้พักซอจุนขอถ่ายรูปหน่อยสิแล้วผมจะทำตัวยังไงโอ้ยเครียดมากเลยอ่ะ <laughs> ปิดข่าวนี้เลยดีกว่าครับเดี๋ยวคนอ้วก <laughs> ข่าวที่สองนะครับยังอยู่ที่สหรัฐอเมริกานะครับเมื่อสักครู่นะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตำรวจครับแต่คราวนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนักโทษแหกคุกครับ ผมเชื่อนะครับว่าคุณผู้ชมเนี่ยต้องเคยได้ยินข่าวการแหกคุกของนักโทษจากทั่วโลกมาแล้วหลายต่อหลายข่าวนะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยนักโทษเขาจะใช้อะไรแหกคุกคิดสิคิดสิคิดมีดไหมปืนกลไหมหรือว่าครีมหรือว่าอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับแต่นักโทษคนนี้ที่ผมจะพูดถึงนะครับเขาใช้อะไรแหกคุกรู้ไหมครับเขาใช้อะไรครับเขาใช้อะไรครับใช้อะไรครับเขาใช้ไหมขัดฟันแหกคุก ข่าวนี้ไม่ใช่ข่าวใหม่ครับเป็นข่าวเก่าเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ครับที่เรือนจำ South Central Regional ในเมือง South Charleston รัฐ West Virginia <laughs> ลิ้นพันกันใครเขียนสคริปต์เนี่ยขอพูดใหม่อีกรอบนะครับ South Central Regional ในเมือง South Charleston รัฐเวสต์เวอร์จิเนีย นักโทษรายนี้นะครับ มีชื่อว่าโรเบิร์ต เดลเชพาร์ตนะครับ วัย สามสิบสี่ ปีนะครับ เขาได้ใช้ไหมขัดฟันนะครับ ถักทอเป็นเชือกครับ จนเป็นเชือกที่ยาวมากแล้วได้ปีนหนีออกจากคุกไปได้สำเร็จครับผม โดยวิธีการแหกคุกของคุณโรเบิร์ตเนี่ยเขาใช้ไหมขัดฟัน เจ็ด กล่อง หนึ่ง กล่องมีความยาว เก้าสิบ เมตร แล้วคุณสงสัยไหมว่าอยู่ในคุกเนี่ยเขาหาไหมขัดฟันได้อย่างไร คือคุณโรเบิร์ตเนี่ยไปซื้อไหมขัดฟันจากร้านขายของชำในคุก ในคุกมีร้านขายของชำด้วยเหรอ ดูชิลอ่ะ เท่านั้นยังไม่พอครับ บางครั้งคุณโรเบิร์ตก็ได้ใช้บุหรี่เนี่ยแลกกับไหมขัดฟันของเพื่อนนักโทษคนอื่นในคุกด้วย หลังจากนั้นนะครับคุณโรเบิร์ตเนี่ยได้ใช้เวลา สอง วันครับในการใช้ไหมขัดฟันนะครับถักเป็นเชือกนะครับ ซึ่งเชือกเนี่ยมีความเหนียวและแข็งแรงมากทำให้รับน้ำหนัก เจ็ดสิบ กิโลกรัมของเขาได้เลย ฉลาดอะแต่หลังออกจากคุกไปได้ สี่สิบเอ็ด วันครับ คุณโรเบิร์ตเนี่ยเขาก็ถูกจับอีกครั้งหนึ่ง เพราะเขาไม่ทิ้งสันดานโจรของเขา เขาไปปล้นร้านขายยาร้านหนึ่ง ตำรวจได้เจอเขาและรุมจับเขากลับมาที่คุกได้สำเร็จครับ ซึ่งการกลับมาครั้งนี้นะครับ เขาโดนค่าโทษเพิ่มขึ้นด้วย แหกคุกเอ่ยไปปล้นร้านขายยาเอ่ยและมีสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เพื่อนนักโทษในคุกของคุณโรเบิร์ตเนี่ยต้องโกรธคุณโรเบิร์ตมากๆ คือเรือนจำได้ออกกฎใหม่ไม่ให้จำหน่ายไหมขัดฟันในเรือนจำอีกต่อไปแล้ว ปากเหม็นกันทั่วหน้า ขี้ฟันต้องมาพอ <laughs> ข่าวต่อไปครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพินัยกรรมครับ ได้ยินคำว่าพินัยกรรมเนี่ยนึกถึงละครไทยใช่ไหมครับ พินัยกรรมของเสด็จปู่ เสด็จปู่จะให้ใครบ้าง
ปู่ ขอมอบพินัยกรรมนี้ให้กับหลาน แล้วก็ลูกชายของฉัน
ปู่ตายไปพินัยกรรมถูกเปิดเผย แต่ข่าวนี้ไม่ใช่พินัยกรรมแบบละครไทยแบบนี้ครับ แต่เป็นการมอบพินัยกรรมของแขกที่มาพักกับพนักงานโรงแรม ถึงถึงถึงโดยเบลบอยคนนี้นะครับได้รับมรดกนะครับมาจากพ่อม่ายชาวอังกฤษวัย แปดสิบหก ปีที่มีนามว่าชาร์ลส์คอตนีย์นะครับซึ่งคุณชาลเนี่ยจะเดินทางมาพักผ่อนกับภรรยานะครับที่โรงแรมนี้ตลอดระยะเวลา สี่สิบ ปี ซึ่งทุกครั้งที่มาพักก็จะพักห้องเดิมด้วย คือห้อง สี่ศูนย์หนึ่ง จนมีชื่อห้องเป็นของตัวเองเลยว่าห้อง Charlie's Room และทุกครั้งนะครับเบลบอยคนนี้นะครับก็จะมาดูแลมาบริการนะครับคุณชาลส์และภรรยาเป็นอย่างดีทุกครั้งเลยนะครับ โดยในปี สองพันเก้า นะครับภรรยาของคุณชาลส์เนี่ยได้เสียชีวิตลงนะครับโดยหลังจากภรรยาคุณชาลส์เสียชีวิตไปปี สองพันเก้า นะครับคุณชาลส์ก็ยังมาพักที่โรงแรมนี้อยู่โดยมีเบลบอยคนนี้นะครับคอยดูแลบริการนะครับจนถึงปี สองพันสิบสี่ เลยทีเดียวนะครับแต่หลังจากนั้นอีกไม่นานนะครับคุณชาลส์ก็ได้เสียชีวิตลงเมื่อต้นปีที่ผ่านมาและแล้วก็ถึงเวลาของการเปิดพินัยกรรม คุณชาลส์นะครับได้มอบมรดกนะครับให้กับเบลบอยคนนี้สูงถึง สองหมื่น ปอนด์หรือแปลงเป็นเงินไทยประมาณ เก้าแสน บาทเกือบล้านนะคุณซึ่งคุณเบลบอยชาวตุรกีคนนี้นะครับก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าผมรู้สึกเสียใจจริงๆนะครับจากการจากไปของคุณชาลส์นะครับคุณรู้ไหมครับว่าคุณชาลส์เนี่ยดีกับผมมากเลยนะครับตอนที่คุณชาลส์ยังมีชีวิตอยู่อ่ะคุณชาลส์เนี่ยได้เคยมอบทุนการศึกษาให้กับลูกๆของผมด้วยและไม่น่าเชื่อเลยโอ้พระเจ้าและเมื่อคุณชาลส์เสียชีวิตไปนะครับคุณชาลส์เนี่ยยังได้ทิ้งมรดกให้ผมเป็นเงินเกือบหนึ่งล้านบาทอีกอ่ะเงินมากมายขนาดนี้มันทำให้ผมอ่ะจะไม่ทำงานเลยก็ได้นะครับแต่ไม่ครับผมจะทำงานต่อไปนะครับเพราะว่าตัวผมเนี่ยรักการบริการครับ ข่าวนี้นะครับทำให้เห็นเลยว่าถ้าเราตั้งใจทำงานอะไรมากๆนะครับมันก็จะเกิดเรื่องราวดีๆกับชีวิตตัวเองได้แบบนี้แหละครับคิดบวกอ่ะ <laughs> จบไปแล้วนะครับสำหรับข่าวทุกข่าวในวันนี้นะครับแต่ว่ายังจบไม่ได้ครับเพราะคุณยังไม่กดครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดอะไรก็ได้นะครับขอให้กดเถอะนะครับและกลับมาพบกันใหม่นะครับกับรายการส้วมหรรษา อี พี หน้านะครับรับรองว่าจะมีข่าวที่สนุกสนุกไม่แพ้กับวันนี้เลยสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวมาปลดทุกข์ให้ใหม่ใน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ